ตอนสุดท้ายนะครับกับ 10 วิธีเพิ่มเงินที่จะทำให้เงินในกระเป๋าคุณลดลงนะครับ วันนี้เหลืออีก 3 ข้อนะครับ ข้อแรกของวันนี้นะครับ หยุดลงทุนกับสิ่งที่คุ้นเคยนะครับ เขาบอกนะครับว่าความผิดพลาดเนี่ยก็คือเวลาเราลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะใช้ความชอบแล้วก็ความผูกพันกับบริษัทนั้นๆด้วยนะครับนั่นก็คือใช้อารมณ์ในการลงทุนนะครับ เขาบอกว่าเวลาที่เขาเล่าเรื่องทำนองนี้ให้ลูกค้าฟัง ลูกค้าก็จะพยักหน้ารู้นะครับว่าแล้วก็เห็นด้วยว่าพนักงานของบริษัทเหล่านั้นเนี่ยออกจะซื่อบื้อไปหน่อยนะครับที่ว่าเอาเงินออมทั้งหมดไปลงทุนกับหุ้นบริษัท แต่เมื่อผู้เขียนพยายามโน้มน้าวให้ ลูกค้าเขาเนี่ยขายหุ้นของบริษัทที่ตัวเองทำอยู่ออกไปบ้าง ก็ต้องพบกับแรงต้านอย่างเช่นแบบ เขาบอกให้ลองคิดดูว่าสมมุติ ตอนนี้ Apple อาจ จะไม่ได้โตมากเหมือนแต่ก่อนนะแต่ว่า ในเล่มนี้ก็คือเขาบอกว่าลองบอกให้พนักงาน Apple น่ะขายหุ้นบริษัทของ Apple ที่เขามีอยู่สิ เขาจะขายไหม ก็คือพบว่าคนไม่น้อยที่ทรัพย์สินส่วนใหญ่อยู่ในรูปของหุ้นของบริษัทที่พวกเขาทำงานอยู่ช่างเป็นลูกน้องที่จงรักภักดีเสียเหลือเกินนะครับ เขาบอกว่าอีกกรณีที่พบได้บ่อยก็คือเรายึดติดกับหุ้นสักตัวเพียงเพราะว่าเราเป็นเจ้าของมันมานานนะครับ ดูเหมือนว่าความเฉยชาจะเป็นปัจจัยที่ทรงพลังมากในการจัดพอร์ตการลงทุนนะครับ คนเราชอบสิ่งที่คุ้นเคยครับเมื่อเราครอบครองหุ้นตัวหนึ่งมานานเราก็รู้สึกว่าเราควรจะเก็บมันไว้ต่อไปถึงแม้ว่าเราจะจำเหตุผลที่ซื้อมันมาได้ จำเหตุผลที่ซื้อมันมาไม่ได้ในตอนแรกแต่ยิ่งไปกว่านั้นเราคิดว่าถ้าเราขายหุ้นไปราคาของมันอาจจะพุ่งขึ้นแล้วเราต้องมานั่งเจ็บใจ เขาบอกว่าไม่มีใครอยากรู้สึกแบบนั้นหรอกมันก็เลยเป็นเรื่องง่ายที่เราจะไม่ทำอะไรเลยนะครับปัญหาคือการไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่โง่มากเหมือนกันคุณตรวจดูพอร์ตของตัวเองเป็นครั้งคราวเพื่อให้แน่ใจนะครับว่า มันยังสอดคล้องกับเป้าหมายคุณหรือเปล่า การจัดเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับว่า สิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยว่าให้มันอยู่ในกรอบประมาณนี้แล้วถ้ามันเกินเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราควรที่จะคัดออกไปบ้างไหมนะครับ เขาบอกว่า เราควรที่จะรู้นะครับว่าต้องขายเมื่อไหร่นะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้ลองปล่อยความรู้สึก ออกไปก่อนนะครับความรู้สึกมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจว่าจะขายหรือไม่ขายหุ้น เราไม่อยากจ่ายภาษีเพราะว่ามันทำให้รู้สึกแย่ที่ต้องแบ่งกำไรส่วนหนึ่งให้กับรัฐบาลใช่ไหม บางทีเราอาจจะไม่อยากทำลายความฝันที่ว่าหุ้นตัวนี้อาจจะทำให้เรากลายเป็นเศรษฐีหรือไม่เราก็อยากจะเอาไว้อวดว่าเรามีหุ้นสุดเจ๋งตัวนี้อยู่อะไรเงี้ย แต่ว่า เมื่อเราปล่อยความรู้สึกเข้ามาบดบังนะครับความสามารถในการดูข้อเท็จจริง มันก็จะหายไปจนบางทีเราอาจจะเจ็บตัว ข้อเท็จจริงที่ว่าบางทีหุ้นตัวหนึ่งจะมีความเสี่ยงมากขึ้นเมื่อราคาของมันพุ่งสูงขึ้น เราอาจจะเจ็บตัวก็ได้นะครับแต่บางครั้งอาจจะเจ็บหนัก แล้วถ้าคุณเกิดค้นพบหุ้นที่ดูมีแววขึ้นมาคุณควรทำยังไงใช่ไหม คุณจะตัดสินใจอย่างชาญฉลาดได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกก็คือต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับตัวอย่างเช่น คุณอาจจะ คุณซื้อหุ้นมา 1 ตัวมาในราคา10ดอลลาร์ต่อมาราคาของมันขยับขึ้นไป30ดอลลาร์แล้วคุณคิดว่าเป็นเพราะว่าคุณฉลาดหรือแค่ดวงดีกันแน่ถ้าคุณซื่อสัตย์กับตัวเองซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมเพราะว่าสมองมนุษย์เนี่ยถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการหลอกตัวเอง คุณก็จะยอมรับว่ากำไร3เนี่ยเท่านั้นเป็นเรื่องของดวงพอๆกับความฉลาด อย่างที่2ก็คือทำแบบทดสอบครับให้คุณถามตัวเองว่าถ้าคืนนึงมีคนมาแอบสั่งขายทุกอย่างในพอร์ตคุณเลยตอนนี้พอร์ตคุณเกลี้ยง แต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะซื้อมันกลับมาโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะ คุณจะทำไหมอันนี้เป็นการทดสอบที่ดีนะครับว่า ถ้าสมมุติตอนนี้พอร์ตคุณล้างหายหมดเลยแล้ว คุณสามารถเอามันกลับมาได้คุณจะเอามันกลับมาไหมหรือคุณจะเอากลับเป็นเงินแทนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ถามตัวเองได้ดีเหมือนกัน อย่างที่3ก็คือพิจารณาว่าการลงทุนนั้นสามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้หรือไม่ การเฟ้นหาหุ้นตัวต่อไปที่จะยิ่งใหญ่เหมือน Apple ไม่ใช่เป้าหมายทางการเงินแต่เป็นการออมนะครับสำหรับเกษียณหรือว่ามีเงินมากพอส่งลูกๆเรียนมหาวิทยาลัย ให้คุณรู้เป้าหมายของคุณนะครับว่าคุณออมไปเพื่ออะไร เมื่อรู้อย่างนี้แล้วคุณถามตัวเองนะครับว่าหุ้นตัวนี้มีบทบาทในพอร์ตอย่างชัดเจนหรือไม่ มันมีประโยชน์ในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงไหมช่วยเพิ่มศักยภาพในการเติบโตหรือเปล่าหรือว่ามีคุณสมบัติอื่นๆไหมพูดง่ายๆคือมันมีบทบาทในการช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายหรือไม่ และอย่างที่4นะครับเมื่อตัดสินใจแล้วอย่าหวนกลับมาเสียดายถ้าคุณตัดสินใจขายหุ้นตัวหนึ่งไปเพราะมันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ก็มีโอกาสที่ราคาของมันจะพุ่งสูงขึ้นในทำนองเดียวกัน เมื่อคุณตัดสินใจว่าจะเก็บหุ้นบางตัวไว้เพราะมันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณก็มีโอกาสที่ราคามันจะดิ่งลงควบๆนะครับด้วยเหตุนี้คุณจึงต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับการตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนทุกรูปแบบของคุณเนี่ยจะถูกทดสอบอยู่เสมอ แม้ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างมีสติและยึดตามความเป็นจริงแล้วก็ตามอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปนะครับ เพียงแค่ว่าเราต้องรู้ทันความโลภแล้วก็ความกลัวที่เรามี การตัดสินใจเรื่องการลงทุนก็จะง่ายขึ้นมากแค่ว่าเราตระหนักรู้ว่าถ้าการลงทุนของเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้น3เท่าโดยที่มันเกิดจากโชคล้วนๆเนี่ยการขายออกไปแล้วนำไปทำกำไร นำกำไรที่ได้มาลงทุนกับแผนที่เราวางไว้มันอาจจะ ดีกว่าก็ได้นะครับ เขาบอกว่า เขาขอย้ำนะว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องนั้นเรียบง่ายมันอาจไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันเรียบง่าย อีกอย่างหนึ่งก็คือยึดติดกับตัวเลขนะครับ เขาบอกว่าสมมุติว่าคุณซื้อบ้านมาในราคา 800,000 ดอลนะครับเมื่อไม่กี่ปีก่อน แล้วตอนนี้คุณก็ต้องการจะขายคุณอยากขายได้เงินคืนเท่ากับที่จ่ายไปก็เลยดึงดันที่จะขายราคาเดิมแม้ว่าจะรู้ว่าตลาดอสังหากำลังอยู่ในช่วงซบเซา3เดือนถัดมาคุณบอกปัดข้อเสนอ 750,000 อีก6เดือนให้หลังคุณก็ได้แต่หวังว่าจะมีคนมาเสนอสัก 700,000 ก็พอแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งตลาดอสังหาริมทรัพย์ไม่สนใจว่าคุณเสียเงินซื้อบ้านแต่งอะไรจัดสวนไปเท่าไหร่สิ่งสำคัญก็คือในตอนนี้บ้านหลังนี้มีมูลค่าเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งสำคัญ อีกตัวอย่างหนึ่งคือคุณซื้อหุ้นในราคาหุ้นละ50 ดอลลาร์6เดือนถัดมามันลดเหลือ40ดอลลาร์คุณรู้ดีว่าหุ้นตัวนี้ไม่เหมาะที่จะอยู่ในพอร์ตแต่คุณไม่อยากขายจนกว่าจะได้ราคาเท่าทุน การดันทุรังเก็บการลงทุนที่ไม่เหมาะกับพอร์ตหรือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเอาไว้เนี่ยมันไม่สมเหตุสมผล ข้อเท็จจริงที่ว่าคุณซื้อมาราคาหุ้นละ50 ดอลเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณทำในตอนนี้เลย อันที่จริงแล้วเขาบอกว่าเขากล้าฟันธงเลยว่าการรอให้มูลค่าของการลงทุนกลับมาเท่าทุนไม่ใช่เหตุผลที่ดีในการเก็บการลงทุนใดๆก็ตามเอาไว้ เหตุผลควรจะเป็นว่าหุ้นตัวนั้นมีศักยภาพมากพอที่คุณอยากจะเก็บมันไว้หรือเปล่าแล้วมีมูลค่าเท่าสิ่งที่มันมีอยู่หรือไม่นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับเขาบอกว่า เขาเรียกนักลงทุนกลุ่มนี้ว่านักลงทุนหัวทึบ เขาบอกว่ามันเป็นคำที่คนบางกลุ่มใน Wall Street ใช้เรียกคนที่ขายหุ้นในราคาต่ำเพียงเพื่อจะกระโจนเข้าสู่ตลาดหุ้นอีกครั้งแล้วก็ซื้อหุ้นตัวเดิมในราคาที่สูงขึ้นโดยทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นก็คือวงจรของคนส่วนใหญ่ คุณเบื่อไปกับการเป็นนักลงทุนหัวทุบใช่ไหมครับหัวทึบนะครับถ้าใช่ก็ถึงเวลาที่จะต้องทำสิ่งที่ต่างจากเดิมก็คือสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องเลือกว่าจะทำตามสิ่งที่รู้หรือทำตามความรู้สึกนะครับ แน่นอนว่าเมื่อถามแบบนี้เราย่อมตอบว่าสิ่งที่รู้แต่ในชีวิตจริงมนุษย์ถูกออกแบบมาให้แสวงหาสิ่งที่พอใจปลอดภัยแล้วก็หลีกหนีความเจ็บปวดเพราะถ้าไม่ทำแบบนั้น ในอดีตเราคงถูกเสือขย้ำใช่ไหมครับ เขาบอกว่า ภาพในเดือนธันวาคม 2008 นะครับ นิตยสาร The Economist นะครับวางแผนด้วยภาพหน้าปกที่เตะตา มันคือภาพหลุม ลึกนะครับจนมองไม่เห็น ไม่เห็นก้นเลยในตอนนั้นเขารู้สึกประหลาดใจมากที่มันกระแทกใจเขาเหลือเกินเมื่อเขาเห็นภาพนี้อีกครั้งในปี 2010 แล้วมีปฏิกิริยาตอบสนองรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อดูเหมือนว่ามันจะดึงเอาความรู้สึกเก่าๆมา ภาพนี้ทำให้เขารู้สึกแบบเดียวกับทุกคนที่ทุกคนรู้สึกในช่วงเวลาปี 2008 นะครับนั่นก็คือหดหู่และสิ้นหวังเขารู้สึกเจ็บใจที่ไม่ยอมซ่อนเงินที่มีไว้ใต้พื้นบ้านก่อนมันจะร่วงลงไปในหลุมแบบเดียวกับที่ปรากฏบนปกนิตยสาร มันเป็นคำเปรียบเปรยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าภาพนี้จะกระแทกใจเขาเขาก็รู้ดีว่าการทำตามความรู้สึกที่เกิดขึ้นเป็นความคิดที่แย่ เขาก็เลยไม่สั่งขายการลงทุนใดๆที่เขามีอยู่ในปี 2008 ในปี 2008 ที่เศรษฐกิจมันร่วงลงมามากๆนะครับแล้วหุ้นทุกตัวมันก็ดิ่ง แต่เขาเลือกที่จะไม่ขาย เพราะว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนยึดสิ่งที่เรารู้เป็นหลักไม่ใช่ความรู้สึก อันนี้ผมว่าเป็นเคสที่ชัดเจนนะในปี 2008 นะครับ ซึ่ง ถ้าเรายึดตามความรู้สึกก็คือเรากลัวใช่ไหมครับแล้วพอเรากลัวเนี่ยเราก็อยากจะขายถอนเงินออกมาไม่ว่ามันจะขาดทุนเท่าไหร่เราก็อยากเอาเงินสดมากำไว้แต่ ถ้าเกิดคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงการลงทุนในพอร์ตของตัวเองขึ้นมาให้ถามตัวเองครับว่าการตัดสินใจดังกล่าวเกิดจากความรู้สึกหรือสิ่งที่เรารู้มันเป็นไปตามความรู้สึกของเราที่ว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นในตลาดหรือตามแผนการลงทุนที่ได้ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วกันแน่ เช่นสำนวนที่ว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับเมื่อเป็นเรื่องของการลงทุนเรามารู้สึกว่าเราควรทำอะไรสักอย่างนะครับเพราะการไม่ทำอะไรเลยมันแปลว่าเราอาจจะพลาดโอกาสอะไรเงี้ย หรือทำบางอย่างผิดพลาดไปแต่อย่าลืมว่าการทำสวนต้องอาศัยความทุ่มเทพยายาม ทว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณก็ต้องปล่อยให้ต้นไม้มันโตด้วยตัวเองนะครับดังนั้นถ้าคุณได้วางแผนแล้วจงปล่อยให้แผนนั้นดำเนินต่อไป ซึ่งผมว่าอันนี้มันค่อนข้างเรียบง่ายถ้าเราได้เซตแผนไว้แล้วนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจริงๆพอเราเห็นโอกาสเห็นอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถหลุดจากแผนได้ตลอดเวลาเลยจริงไหมครับ นั่นก็เป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว สิ่งที่เราทำได้คือเราไม่ควรตอบสนองต่อข้อมูลใหม่ๆที่ได้รับแต่ก็มีบางครั้งที่เราควรทำเช่นนั้นคำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมวิธีก็คือให้ตั้งคำถามกับตัวเอง2ข้อข้อแรกคือถ้าฉันทำตามข้อมูลนี้แล้วปรากฏว่ามันถูกต้องชีวิตของฉันจะได้รับผลกระทบยังไงแล้วข้อ2ก็คือถ้าฉันทำตามข้อมูลนี้แล้วปรากฏว่ามันผิดล่ะชีวิตของฉันจะได้รับผลกระทบยังไง แค่ลองกระตุ้นให้ตัวเองพิจารณาถึงผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นเมื่อเราตัดสินใจพลาดและทำให้เราตัดสินใจกับการลงทุนได้ดีมากขึ้น อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ ข้อต่อไปเขาบอกว่า อย่าเชื่อที่ปรึกษาการเงินนะครับ ยิ่งสถานการณ์ทางการเงินของเราเปราะบางมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งถูกเย้ายวนให้คว้าข้อเสนอที่ดูดีโดยที่ไม่ซักถามอะไรเลยสักคำได้ง่ายเท่านั้นแต่นั่นก็อาจทำให้เราเจอปัญหาใหญ่ ได้ภายในเวลาไม่นานนะครับ เขาเปิดกระโหลกมากนะในเรื่องนี้นะครับในเรื่องการฟัง คำจากนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะคือ ผมไม่ได้บอกว่านักวิเคราะห์ไม่ดีนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไรแต่เขาบอกแค่ว่า ถ้าคุณ เชื่อนักวิเคราะห์มากๆเกินไปคุณดูเยอะๆอะไรเงี้ยคุณจะดูออกเลยว่านักวิเคราะห์แต่ละคนเขาไม่ได้มีความเป็นกลางอยู่จริงๆคนทุกคนไม่สามารถเป็นกลาง ได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากลัวถูกกดดันหนักๆใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราต้องหาที่พึ่งเราก็จะไปฟังนักวิเคราะห์ที่เรารู้สึกว่าเขาเก่งกว่าเรา แล้วพอเราไปฟังเขาปุ๊บเราเกิดความเชื่อตามที่เขาพูดถ้านักวิเคราะห์คนนั้นเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก เราก็อาจจะเชื่อว่ามันก็ต้องดีขึ้นแน่ๆแต่ถ้าเขาเป็นนักวิจารณ์ในแง่ลบ เราก็อาจจะคิดว่าเดี๋ยวมันต้องเกิด recession มันต้องเกิด เศรษฐกิจภาวะโลกล่มทลายอะไรเงี้ย คือเราก็จะเชื่อไปตามนั้นได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราต้องคำนึงอยู่ตลอดนะคือฟังเป็นข้อมูลได้แต่ว่า เราควรที่จะต้องคำนึงอยู่ตลอดว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นแน่ๆคือนักพยากรณ์นักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็วิเคราะห์ตามข้อมูลที่เขามีเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะรู้ อนาคตได้เลยนะครับ และเขาบอกอีกอย่างนึงก็คือการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะพอรู้ว่าการจับจังหวะของตลาดการเลือกหุ้นและการซื้อขายหุ้นแบบรายวันมันเป็นอันตรายต่อเงินเรา แต่คนเราก็ยังจะทำแบบนั้นอยู่ดีใช่ไหมครับ แล้วก็เพื่อนๆลองนึกดูว่ามันมีสถิตินะครับว่าจริงๆเราวางเงินไว้ใน S&P 500 เนี่ยกับคนที่พยายามเอาชนะตลาดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วดัชนี S&P 500 ชนะได้มากกว่าคนที่พยายามเอาชนะตลาดนะถ้าคนคนนั้น ถึงคนคนนั้นจะเก่งนะครับมีผู้จัดการกองทุนที่เก่งๆเนี้ย ก็บางทีก็ยังไม่สามารถเอาชนะ กองทุนดัชนี S&P 500 ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามที่จะ เอาชนะตลาดแล้วก็รู้สึกว่าเราทำได้แน่ๆมั่นใจในตัวเองเขาบอกว่าทุกคนมั่นใจในตัวเองทั้งนั้นที่พยายามจะเอาชนะตลาดแต่ก็เป็นคนที่ส่วนเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะเอาชนะตลาดได้จริงๆเพราะฉะนั้น การเล่นหุ้นไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ ถ้าเราจะลงทุนเราต้องรู้ ซึ่งคำถามต่อไปก็คือ ฉันลงทุนเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันหรือเพราะว่ามันเป็นเรื่องสนุก แต่แล้วฉันกำลังมองโลกตามความเป็นจริงอยู่ไหมหรือกำลังเคลิ้มไปกับฝันลมๆแล้งๆนะครับแน่นอนว่าการลงทุนเป็นเรื่องสนุกก็ต่อเมื่อเราทำเงินได้ใช่ไหมครับและในบางครั้งและการฝันหวานถึงการรวยทางลัดก็เป็นเรื่องสนุกแต่นี่ไม่ใช่เกมเศรษฐีมันคือชีวิตจริงครับเรากำลังจัดการกับเงินจริงๆและเป้าหมายที่แท้จริงของเรา เมื่อเราลืมเป้าหมายของเราแล้วนึกว่าการลงทุนมันเป็นเรื่องสนุกเนี่ยเราก็จะลงเอยด้วยการตัดสินใจแย่ๆเกือบทุกครั้ง เขาเลยแนะนำว่าถ้าคราวหน้าที่เกิดนึกสนุกอยากเล่นหุ้น ขึ้นมาเขาแนะนำให้คุณไปดูหนังแทนดีกว่านะครับ อันนี้ก็ทำให้เราคำนึงนะเพื่อนๆคือเงินเรานะครับเราหามาเนี่ย ไม่ว่าเพื่อนๆจะหาเงินมาง่ายหรือยากก็ตามนะแต่เราก็หามา เพราะฉะนั้นมันเป็นเงินของเราเราควรที่จะรักษาเงินของเราเอาไว้ แล้วเงินที่เราเอาหามาเนี่ยถ้าเรารู้สึกนึกสนุกแค่คำว่านึกสนุกอยากจะเล่นมันเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเสียเงินนั้นไปก็ได้ถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจให้ดีพอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนึกสนุกนะครับลองไปหาอย่างอื่นทำดีกว่านะครับเขาแนะนำอย่างนี้นะซึ่งก็นี่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ โอเค เขาบอกนะครับว่าผู้คนมักจดจ่อกับการประหยัดเงินในบางเรื่องแต่กลับมองข้ามเรื่องอื่นๆไปทันใดนั้นคำกล่าวที่ว่า รถเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ก็เกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าเขาเคยพยายาม จะประหยัดนะ เขาก็เลยขับรถไปเติมน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับซึ่งราคาถูกกว่าปั๊มอื่นๆลิตรละ 2.5 เซนต์ เขาอาจจะประหยัดเงินได้เกือบ2ดอลลาร์เลยนะครับถ้าเขาเติมน้ำมัน75ลิตรแต่เงินจำนวนนั้นเทียบไม่ได้เลยกับค่าน้ำมันที่ต้องเดินทางไปที่นั่นเพื่อเติมน้ำมันที่มันถูกลงนะครับเขาบอกว่าพอมาคิดย้อนหลังเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกว่างี่เง่านะครับ แล้วเราก็ต้องควรที่จะชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับ เรื่องนี้มันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับเรื่องการเงินได้อย่างเช่น การที่คุณจะคำนวณภาษีด้วยตัวเองเพื่อประหยัดเงินแค่ไม่กี่ดอลลาร์นะครับ คุณอาจจะพลาดโอกาสที่จะประหยัดเงินได้มากกว่านั้นก็ได้ถ้าคุณไปปรึกษาคนที่เขา ดูแลภาษีแล้วก็ถนัดด้านนั้นจริงๆเขาอาจจะบอกข้อลดหย่อนกับคุณที่คุณไม่รู้ได้อีกมากมายใช่ไหมครับ หรือว่า ซื้อรถยนต์ประหยัดน้ำมันเขาบอกว่าเพื่อนเขาไปซื้อมานะครับแต่ว่าพอเทียบกันแล้วกว่าที่ ไอการประหยัดน้ำมันนั้นจะคืนทุนมากกว่าที่จะไปซื้อรถยนต์ธรรมดาเนี่ย มันก็ปาเข้าไปถึง200ปีถึงจะคืนทุนนะครับ หรือว่าตัดสินใจเรื่องการลงทุนโดยยึดเรื่องภาษีเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็ เช่นกันนะครับ โอเค ข้อต่อไปครับ เขาบอกว่า เก็บเรื่องเงินเป็นความลับเขาบอกว่าเรื่องเงินควรที่จะคุยกัน แต่ว่าก็ต้องมีขอบเขตนะครับ การสนทนาเรื่องเงินเนี่ย ถ้าเขาหมั่นเตือนตัวเองว่าบางคนเนี่ยเขาคุยกับภรรยานะครับเขาบอกว่าเขาคุยกับภรรยาแล้วภรรยาบอกว่า ฉันต้องการห้องครัวใหม่ ในหัวของผู้นักเขียนคนนี้เขาก็นึกไปเลยว่า คำนวณค่าใช้จ่ายไปเลยทั้งที่ ภรรยาเขานึกว่าจะต้องแต่งห้องยังไงแต่งนู้นแต่งนี้ยังไงแต่เขานึกคิดเรื่องเงินในหัวไปเลยก่อน แล้วเขาก็บอกว่า เขา พยายามจะหมั่นเตือนตัวเองว่าถ้าแค่เธอเล่าเรื่องที่เธอสนใจเท่านั้นเขาจะกังวลเรื่องเงินเงินทองทองให้น้อยลง มันเป็นโอกาสที่เราจะตระหนักว่าเราไม่สามารถบังคับให้คนอื่นมีมุมมองและความคาดหวังเกี่ยวกับเงินในแบบเดียวกับเราได้ ต่อให้คุณมองว่าช้างที่ยืนอยู่ในห้องรับแขกเป็นสีชมพูแต่คนรักของคุณมองเป็นสีเขียวพวกคุณก็ยังต้องพูดคุยกับเกี่ยวกับช้างตัวนั้นอยู่ดีใช่ไหมครับ แล้วก็การเริ่มพูดคุยเรื่องเงินโดยทึกทักเอาเองว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันเนี่ยอันตราย มันอาจจะก่อให้เกิดความไม่พอใจและความวิตกกังวลหรืออาจถึงขั้นทำลายความสัมพันธ์ได้เลยทีเดียว คือเพื่อนๆอาจจะเคยเจอหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่า บางทีเราอาจจะเป็นคนที่อินกับเรื่องเงินมากๆครับเรื่องประหยัดเงิน เรื่องการลงทุนอะไรเงี้ยแล้วเราคิดไปเองนะครับว่าคนรอบข้างเราเขาคิดแบบเดียวกับเรา แต่ว่าปรากฏมันไม่เป็นเช่นนั้นเงี้ย มันก็อาจจะทำลายความสัมพันธ์ได้เพราะว่ารู้สึกว่าทำไมจะต้องไปใช้เงินกับทางนี้ทำไมจะต้องประหยัดจนมันอาจจะเป็นการถกเถียงกันขึ้นมาซึ่ง เอาจริงมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไงก็ต้อง balance ด้วยแล้วก็เตือนตัวเองไว้นะว่าบางทีคนทุกคนเขาไม่ได้คิดเหมือนเราหมดนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ มาดูข้อสุดท้าย นักเขียนคนนี้บอกว่าการลงทุนแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่สม่ำเสมอคือกลยุทธ์การลงทุนในอุดมคติของเขา เขาบอกเขาเคยเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับนักลงทุนที่มัวแต่เสาะหาการลงทุนที่ร้อนแรงด้วยตาตัวเองนะครับ เขาเลยสนใจการลงทุนแบบเชื่องช้า ค่อยๆลงทุนไป กลยุทธ์นี้ให้ความสำคัญกับการหลีกเลี่ยงการขาดทุนก้อนโต มากกว่าการเสาะหาการลงทุนที่ยอดเยี่ยม โดยยินดีที่จะละทิ้งโอกาสทำกำไรมหาศาลเพื่อแลกกับการรับประกันว่า จะไม่หมดตัวแน่นอน การลงทุนแบบนี้เปิดโอกาสให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็นถ้าคุณยึดเอาคติสอนใจจากนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเป็นแนวทางในการลงทุน คุณก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจความวุ่นวายใน Wall Street ต่อไปนะครับ การลงทุนแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่สม่ำเสมอไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะคุณต้องได้ยินเรื่องราวใช่ไหมครับคุณต้องได้ยินหน้าเฟซคุณต้องได้ยินคนที่ออกมาบอกว่าโหกำไรเท่าตัวเลยหรือว่ากำไรแบบโหแบบเด้ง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 เลยอ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆจะลงทุนสายที่เขาบอกเนี่ยต้องมีความอดทนมากๆนะครับว่าเฮ้ยเราคนละสาย ถ้าเราจะมาสายแบบ ยั่งยืนแต่ว่าเติบโตไม่มากแต่ว่า เราชัวร์ไงว่าเราลงทุนในบริษัทนี้เรานอนหลับเราสามารถใช้ชีวิตต่อได้ไม่ต้องมานั่งดูอยู่ตลอดเวลาว่าบริษัทนี้มันเป็นไงอันนี้ก็ อยู่ที่เราเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะทำโพลถามนะเพื่อนๆอยากฟังเล่มไหนกันต่อนะครับแล้วก็ จะพยายามเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็พยายามทำให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงที่มันอาจจะฟังไม่พูดไม่ชัดนะผม ดัดฟันเอาง่ายๆ <laughs> ผมดัดฟัน เวลาพูดมันก็จะไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครรำคาญนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ